เวณซุ้มประตูสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ฉะเชิงเทรานะคะ โดยในซุ้มประตู สวนสมเด็จนั้นนะคะ ในช่วงนี้มีการ ติดตั้งอุโมงค์น้ำนะคะ อุโมงค์น้ำในช่วงหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะคะ
นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดู
เราจะมีการปล่อยอุโมงค์น้ำให้ทุกท่านได้มาสนุกสนานกันค่ะ
ขบวนหลวงพ่อโสธรกันหน้าวัดหลวงพ่อโสธรนะครับตอนนี้ก็ รถทำการ อ่าอัญเชิญพระพุทธพระพุทธโสธรนะครับ ขึ้นรถแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปตั้งขบวนตรงบริเวณสวนสมเด็จ พระศรีนครินทร์นะครับ บริเวณศาลากลางเมืองฉะเชิงเทราเนาะ นี่หน้าวัดหลวงพ่อโสธรก็ค่อนข้างจะ
กลางแดดเลยนะ
รถติดนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะคึกคักเลยนะวันนี้
ค่ะแล้วก็เช้าวันที่ สิบสาม นะคะ สิบสาม เมษายนของทุกปีนะคะในช่วงเวลา
ตอนนี้ก็อยู่หน้าวัดโสธร
เจ็ดนาฬิกาจะมีพิธีนะคะ
วรารามวรวิหารนะครับ
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ แล้วก็ยังมี พิธีส่งน้ำพระส่งน้ำผู้สูงอายุนะคะ บนบริเวณศาลาจตุรมุข พี่น้องประชาชนอย่าลืมนะคะ วันขึ้นปีใหม่ไทย สิบสาม เมษายน ท่านสามารถมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่บริเวณหน้าศาลาจตุรมุขสารกลางจังหวัดฉะเชิงเทรากันได้นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะตั้งแต่เวลา
เจ้าหน้าที่ก็กำลังเตรียมเนาะเตรียมอัญเชิญ
เจ็ดนาฬิกาค่ะ
หลวงพ่อพุทธโสธรขึ้นรถเนาะ เดี๋ยวเรามายืนดูกันบรรยากาศ แดดอย่างร้อนเลยนะตอนนี้ บรรยากาศในวัดตอนนี้ตอนนี้โบสถ์ วัดหลวงพ่อโสธร ยังมีการบูรณะซ่อมแซมนะครับอยู่ในระหว่างการปรับปรุง นักท่องเที่ยวประชาชนก็มากันแน่นหนาครับข้างเลยครับเดี๋ยวเราไปดูด้านใน บริเวณ ภายในโบสถ์กันนะก็เปิดให้เข้า กราบไหว้หลวงพ่อโสธรได้ปกตินะครับผมเมื่อวานนี้ก็จะมีพิธี อัญเชิญนะครับหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง เมื่อวานผมเองก็ไม่ได้มานะพอดีเมื่อวาน ไม่ได้เข้ามาในเมืองเลยครับการบรรยากาศด้านใน ประมาณนี้ นี่เป็นบรรยากาศหน้า วิหาร หลวงพ่อโสธรครับหน้าโบสถ์ โบสถ์เงิน นี่ก็มีนักท่องเที่ยวประชาชนครับมาทำบุญแล้วก็มาส่งน้ำพระกันนะครับผม ที่ตัว อ่าที่องค์หลวงพ่อโสธรนะครับ นะ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายนะครับน้ำสรงพระชุดละสี่สิบบาทนะ ก็จะเป็นน้ำอบน้ำหอมนะ แล้วก็ไป รอดูขบวนแห่กันนะครับผมแล้วก็ ดูบรรยากาศงานสงกรานต์แปดริ้วปีนี้กันนะครับ นี่มันนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาร่วม มาเที่ยวเที่ยวนะครับ
เรียนเชิญท่านสามมนแสงแสงนายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทรา ทำหน้าที่นะคะประกอบพิธีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูพิธีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรกันครับอุ๊ย บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะนี่นี่นี่อันนี้ก็เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองฉะเชิงเทรานะครับเรามาทำพิธีอัญเชิญ
ค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะที่มานมัสการองค์หลวงพ่อโสธรนะคะอีกสักครู่นะคะจะเป็นพิธีอัญเชิญนะคะองค์หลวงพ่อโสธรจำลองนะคะองค์จำลองขึ้นบนรถนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนสามารถที่จะมาถ่ายภาพนะคะบริเวณด้านข้างรถได้นะคะ หรือว่าจะร่วมชมนะคะ การ เคลื่อนองค์ท่านนะคะเพราะว่า หนึ่งปีจะมีครั้งเดียวเท่านั้นนะคะที่จะมาทำพิธีอัญเชิญองค์หลวงพ่อโสธรองค์จำลองขึ้นประดิษฐานบนรถบุพชาติค่ะ ท่านสามารถที่จะถ่ายภาพด้านข้างรถได้นะคะรอสักครู่นะคะเรากำลังทำพิธีอัญเชิญค่ะ เทศบาลจัดงานนะคะสงสนามสงกรานต์เทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ เมษายนนะคะ ในวันพรุ่งนี้ เจ็ดนาฬิกานะคะพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะแล้วก็จะมีพิธีส่งน้ำ หลวงพ่อโสธรส่งน้ำพระสงฆ์ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุอยู่ที่บริเวณศาลาจตุรมุขหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้องประชาชนนะคะพรุ่งนี้เช้านะคะ ขอเรียนเชิญนะคะท่าน ท่านนายก ท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราท่านรองนายกนะคะท่านหัวหน้าส่วนนะคะทุกท่านเลยค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะเพื่อถ่ายภาพนะคะ เว้นตรงกลางไว้นะคะ นะคะขออนุญาตเก็บเก็บภาพนิดนึงนะคะ ตากล้องเลยเรียนเชิญเลยค่ะตากล้องนะคะอ่า พร้อมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วขออนุญาตเรียนเชิญนะคะทีมงานประดับตกแต่งรถนะคะจากโรงเรียนเทศบาลสองค่ะเข้าเลยค่ะโรงเรียนทสองเข้าเลยค่ะ นะคะท่านนายกขออนุญาตเรียนเชิญก่อนนะคะขอที่จะเคลื่อนย้ายนะคะ ขอขอเปิดทางนะคะขออนุญาตเปิดทางค่ะ และหลังจากที่องค์หลวงพ่อโสธรนะคะขึ้นประดิษฐานบนรถแล้วนะคะ พี่น้องประชาชนสามารถที่จะมาร่วมถ่ายภาพกันได้นะคะ ดูอยู่ไหนอะถูก ค่ะขณะนี้นะคะกำลังทำพิธีอัญเชิญองค์หลวงพ่อโสธรนะคะขออนุญาตนะคะพี่น้องประชาชนอีกสักครู่นะคะเราจะให้ท่านนะคะร่วมบันทึกภาพความงดงามนะคะ หลังจากที่องค์หลวงพ่อโสธรนะคะขึ้นบนรถเรียบร้อยแล้วนะคะจะให้ท่านได้เก็บภาพนะคะและถ้าหากว่าท่านอยากจะชมความงดงามของขบวนรถนะคะ ขอให้ท่านไปดักรอได้ที่บริเวณหน้าซุ้มประตูสวนสมเด็จกันเลยนะคะเพราะว่าขบวนใหญ่นะคะจะเคลื่อนออกจากสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะหรือว่าบ่ายสองโมงนะคะซึ่งในขบวนนั้นนะคะจะประกอบไปด้วยคณะผู้บริหารนะคะคณะผู้บริหาร ขบวนรถ บุพชาติซึ่งประดับตกแต่งด้วยมวลหมู่ดอกไม้นะคะ ประดิษฐานองค์หลวงพ่อโสธรนะคะซึ่งบนรถนั้นนะคะบนรถ นอกจากหลวงพ่อโสธรแล้วจะมีพระภิกษุสงฆ์นะคะและเจ้าหน้าที่นะคะประจำรถนะคะโดยพระภิกษุสงฆ์จะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะพร้อมทั้งนะคะจะ มอบสายสิญจน์เพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะคะพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านสามารถที่จะรับน้ำพระพุทธมนต์และสายสิญจน์จากขบวนรถหลวงพ่อโสธรได้นะคะสำหรับขบวนแห่นี้จะเคลื่อนออกจากบริเวณซุ้มประตูสวนสมเด็จในเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ พี่น้องประชาชนสามารถที่จะไปรอชมขบวนกันได้ตั้งแต่หน้าซุ้มประตูเป็นต้นไปเลยค่ะนะคะแล้วก็ขบวนนี้จะยาวมากด้วยเพราะว่ามีจากหลายหน่วยงานนะคะรวมทั้ง ผู้นำชุมชนในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราก็จะร่วมอยู่ในขบวนนี้ด้วยนะคะพี่น้องประชาชนมารับชมกันได้เลยค่ะนะคะตอนนี้ขบวนรถนางสงกรานต์นะคะรออยู่ที่บริเวณซุ้มประตูสวนสมเด็จแล้วนะคะ ค่ะสำหรับในช่วงค่ำคืนนะคะตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจะมีการปล่อยอุโมงค์น้ำนะคะพี่น้องประชาชนสามารถมาชุ่มฉ่ำกับอุโมงค์น้ำได้นะคะโดยน้ำที่ใช้ในอุโมงค์น้ำนี้นะคะเป็นน้ำประปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไว้ใจได้นะคะเราไม่เราไม่สูบน้ำจากคูน้ำมาใช้นะคะเราไปบรรทุกน้ำประปามาบริการให้นะคะให้พี่น้องประชาชนได้เล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีความสุขนะคะโดยใช้น้ำประปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะนะคะก็มาร่วมสนุกกับเราได้นะคะส่วนในวันที่ สิบสาม สิบสี่ นั้นนะคะก็จะมีทั้งดีเจนะคะมาสร้างความสนุกสนานสีสันนะคะให้กับพี่น้องประชาชนอยู่บริเวณหน้าสนามประกาศนะคะเพราะฉะนั้น อยู่ติดกับอุโมงค์น้ำเลยนะคะเล่นน้ำแล้วก็วิ่งไปเต้นเต้นเสร็จแล้วก็วิ่งมาชุ่มฉ่ำกันต่อนะคะเพราะฉะนั้นมาสนุกกันได้นะคะ สิบสาม สิบสี่ เมษายนค่ะในส่วนของในวันพรุ่งนี้นะคะ เจ็ดนาฬิกาอย่าลืมค่ะ เจ็ดนาฬิกามาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งกันนะคะที่บริเวณศาลาจตุรมุขหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรากันนะคะเริ่มตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่กองช่างนะคะเจ้าหน้าที่กองช่างกำลัง เคลื่อนองค์หลวงพ่อโสธรนะคะออก ขึ้นขึ้นบริเวณรถนะคะที่ประดับตกแต่งด้วยมวลหมู่บุพชาตินะคะ ค่ะทุกคนพนมมือนะคะเพื่ออธิษฐานขอให้องค์หลวงพ่อโสธรนะคะประดิษฐานบนรถบุษบกบนรถบุพชาตินะคะด้วยความเรียบร้อยนะคะเพื่อจะได้เคลื่อนไปนะคะให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและนักท่องเที่ยวได้นมัสการองค์ท่านพร้อมทั้งรับน้ำพระพุทธมนต์และสายสิญจน์เป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยกันนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานกองช่างด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ